ที่อาคารมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ กรมดุริยางค์ทหารบก เพื่อพัฒนาการดนตรี พลตรีสรรพร ณ สงขลา เจ้ากรมดุริยางค์ทหารบก เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และทอดผ้าบางสุกุล พิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันครบรอบ สี่ ปี การถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ โดยมีอดีตประธานมูลนิธิ และข้าราชการกรมดุริยางค์ทหารบก เข้าร่วมในพิธี เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ และระลึกถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ ตลอดจนประชาสัมพันธ์กิจการของกองทัพบก และกรมดุริยางค์ทหารบก ในการเป็นตัวแทนภาคสังคม จัดทำโครงการที่เป็นประโยชน์ ต่อยอดให้กับเยาวชน สังคม และประเทศชาติ มูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ กรมดุริยางค์ทหารบก ยังร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และกรมดุริยางค์ทหารบก ร่วมกันจัดคอนเสิร์ตการกุศล รักเพลง รักแผ่นดิน ความรักความดีคีตา ในค่ำวันนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ห้องเบญจนฤมิตร ชั้น สี่ อาคารเบญจรังสฤษฎิ์ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก รายได้จากการจัดคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ จะนำไปสมทบทุน มูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ กรมดุริยางค์ทหารบก เพื่อพัฒนาการดนตรีต่อไป